สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เพิ่งกลับเข้ามาบ้านพี่น้อง ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ เจ๊ใจนะครับ เพิ่นฝากไฟโซลาร์เซลล์มาให้นะครับ เพิ่นฝากไปถวายปู่ฝากไปทำบุญนำปู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกัน ของเพิ่งมาถึงครับบ่าวเฒ่าบ่อยู่ก็เลยให้ไปส่งไว้ที่บ้านเจลอตเตอรี่เนาะพี่น้อง จังไปเบิงไปชมนำกันนะครับเนาะสาธุบุญนำเด้อเจใจเด้อครับ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับลาเพิ่นว่าฝากหลอดไฟมาใส่หน้าบ้านให้บ่าวเฒ่านำพี่น้อง ครับเพิ่นว่าฝากหลอดไฟมาใส่ หน้าบ้าน เพิ่นเห็นว่าหน้าบ้านบ่าวเฒ่า บ่มีไฟบ่มีหลอดไฟเนาะครับ ขอบคุณเจ๊ใจเนาะครับท่านผู้ชมครับ ของมาถึงแล้วครับผมนะครับจังไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าเพิ่นฝากจังมาอ่า ถวายนะครับเนาะเพิ่นฝากมาถวายทำบุญนำนะครับผมแล้วก็เพิ่นฝากของมาให้เจลอตเตอรี่นำนะครับสาธุบุญนำเด้อเจใจเด้อนะครับให้รวยๆเฮงๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยฝาก ไฟโซลาร์เซลล์มาให้บ่าวเฒ่านำไปถวายปู่นะครับเพิ่นว่านี่ครับ หน้าบ้านบ่าวเฒ่าบ่มีไฟนะครับเพิ่นก็ฝากอ่า เป็นคล้ายๆว่าเป็นหลอดไฟมาให้นำพี่น้องใส่หน้าบ้านนะครับขอบคุณเจ๊ใจ นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นฝากของมาให้เจลอตเตอรี่นำท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะย้ำตัวเลขความฝันบ่าวเฒ่านำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จังรอพี่น้องครับบ่าวเฒ่าจะ สั่งลอตเตอรี่นำเจลอตเตอรี่ชุดไหนตัวไหนเนาะพี่น้องครับพาไปเบิ่งของกันท่านผู้ชมครับของมาถึงแล้วของเพิ่งมาถึงนะครับท่านผู้ชมครับเป็น ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเพิ่นเห็นบ่าวเฒ่างวดที่แล้วนำหลอดน้อยไปถวาย ถวายปู่เพิ่นว่าหลอดน้อยอาจจะแสง แสงบ่สว่างนะครับเพิ่นเลยฝากเพิ่นว่า เพิ่นมีหลอดใหญ่นะครับเนาะเพิ่นมีอันใหญ่หลอดใหญ่ครับเพิ่นว่าจะได้แจ้งจะได้สว่างให้ปู่เปิดจะได้แจ้งได้สว่าง นะครับเพิ่นว่าเห็นบ่าวเฒ่านำไปถวายครูบาวัดป่ามันหลอดน้อย เนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาให้นะครับของเพิ่งมาถึงนะครับผม ของเพิ่งมาถึงเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับขอบคุณนะครับเจ๊ใจอีกรอบหนึ่งครับให้รวยๆเฮงๆเด้อครับผม โอ้นี่ครับของมาถึงแล้ว อ้าวพี่วิน คือมีอ่า
ไอ้ท่านประธานออกประธาน
ท่านประธาน
เขารู้จักดีตัวนี้วิวดี
นี่ครับให้พี่วินรับของให้เอาเจมันบ่อยู่อ่ะ
เจ๊ไม่อยู่
เจลอตเตอรี่ไม่อยู่เลยให้พี่วินรับของให้นี่ครับ
เจ๊ลอตเตอรี่
เป็นโซลาร์เซลล์เป็นไฟโซลาร์เซลล์หลอดไงสาธุบุญนำ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่าเจ๊ใจเด้อครับผมนี่ครับผม ครับฝากให้มาบ่าวบ่าวเฒ่าพึ่งเขามานะครับเพิ่นว่าฝากไปถวายวัดที่เพิ่นบ่วัดที่มืด นะครับท่านผู้ชม ครับผมสองกล่องถึงเลยเด้อเจเด้อ ครับให้เจลำลำรวยๆแล้วเพิ่นมีฝากของมาให้เจลอตเตอรี่น้ำพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเปิดเพิ่นว่าโซลาร์เซลล์นี่ให้ไปถวายนะครับอันไง รอบที่แล้วบ่าวเฒ่าไปถวายเพิ่นหลอดน้อยเพิ่นว่ามันอาจจะบ่สว่าง นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ๊ใจนะครับ ครับผมแล้วก็ชุดนี้ นี่ครับ นี่ครับจากเจ๊สมใจนะครับเนาะนี่ครับ ชุดนี้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเปิดให้เบิ่งมีหยังข้างในนะครับผมเพิ่นฝากของมาให้เจลอตเตอรี่น้ำพี่น้องแล้วก็ฝากไม่บ่าวเฒ่าน้ำเป็นหลอดไฟติดหน้าบ้าน เพิ่นว่าหน้าบ้าน หน้าบ้านมันมีหลอดไฟ นะครับ อ่าเอาจังเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชมนะ
งวดที่แล้วหนึ่งหนึ่งแปด
งวดที่แล้วเขาบอกอะไรน้อง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดนะ
ใช่พวกหนูน่ะซื้อหนึ่งหนึ่ง
ได้ซื้อไหม
ซื้อหนึ่งหนึ่ง
ซื้อ
เหรอ
อยู่นู่นมันซื้อไม่ได้
อยู่นู่น
ไม่ได้เลยเลยไม่ได้
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว วันนี้นะครับตอน ลอตเตอรี่มายัง
ลอตเตอรี่มาแล้วแต่ยังไม่ได้เย็บลงแผง
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าก็จะมา เอาลอตเตอรี่กับเจลอตเตอรี่ด้วยวันนี้น้องทรายมาจาก อ่าเลยด้วยก็จะมา
ไม่แม่นเลย
อ่า
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเลขของบ่าวเฒ่าเองงวดนี้
อ๋อของบ่าวเท่า
อ่าของบ่าวเฒ่าเองงวดนี้เลขของฝันนี่ครับเลขของฝันบ่าวเฒ่าเดี๋ยวจะเน้นย้ำให้ว่า
วันนี้อันนี้ก็ยังดังอยู่นั้น
เจ็ดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ทางโน้นก็ดังเลยทางเลย
ดัง
อืมนี่ครับนะครับเดี๋ยวจะแกะมีของฝากเจลอตเตอรี่ด้วย เอฟ ซี
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
F อัน อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์
เอาผม
โซลาร์เซลล์อ่าตัวนี้ให้ให้ไปถวายอันนี้เอฟ
อ๋อ
ซี ฝากให้ไปถวายปู่
ถวายปู่
ก็จะมีข้างในนี้จะมีของฝาก ของฝากนะครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับท่านผู้ชม มาดูของด้วยกันท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวแกะ ครับผม อ่า อ๋อ ตัวนี้ ก็จะมีนี่ด้วยครับ มีตัวไฟนะครับผมมีไฟนะครับ อ๋อตัวนี้ตัวนี้เจ๊ใจจะให้บ่าวเท่าติดหน้าบ้านนะครับหลอดนี้ขอบคุณขอบคุณเจ๊ใจมากนะครับผม ครับเห็นไหมใช่
เห็นค่ะ
ตัวนี้อ๋อของเจ๊ลอตเตอรี่ ถึงแล้วนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่ได้ ได้มีกี่อัน อ๋อ มีสองตัวเลยตัวเป่าแล้วก็ตัวใด นี่ของเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ แต่เจ๊ลอตเตอรี่ยังไม่มานะครับผมก็จะมีชุด ชุดอ่าชุดนี้เจ๊ให้บ่าวเท่า นะครับติดหน้าบ้านครับกล่องไฟ นะครับผมกล่องไฟ กล่องไฟก็สวยนะครับผม กล่องไฟติดหน้าบ้านนะครับ เจเป็นว่าหน้าบ้านเบ้าเถาบ่มีไฟท่านผู้ชมนะครับปลั๊กก็จะไปถวายนะครับปลั๊กก็จะให้ไปถวาย ถวายวัดนะครับผม อันนี้ของเจลอตเตอรี่ถึงแล้วนะครับขอบคุณเจเขาไม่อยู่แต่สองอัน แล้วก็ชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม บ่าวเฒ่าก็จะแบ่งนะครับ มีหกหกชิ้นอาจจะแบ่งสองวัด วัดละสามชิ้นนะครับ วัดละสามชิ้น ตัวนี้จะยังไม่แกะ เดี๋ยวจะไปทำบุญให้เจ๊นะครับ ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เจ๊ใจครับผมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ขอบคุณเจ๊ใจนะครับ สาธุบุญน้ำเด้อนะครับเนาะขอบคุณสำหรับหลอดไฟหน้าบ้านบ่าวเฒ่าน้ำครับผม ขอบคุณสำหรับไดร์เป่าผมของเจ๊ลอตเตอรี่นะครับเนาะอันนี้ครับบ่าวเฒ่าจะนำไปถวายปู่ให้เด้อนะครับ สาธุบุญน้ำนะครับผมเอานะครับ ตัวเลขของบ่าวเฒ่านะครับ พี่น้องอาจะย้ำให้น้ำนะครับบ่าวเฒ่าฝันตั้งแต่ตรงวดขึ้นวันพระนะครับท่านผู้ชมครับ ฝันเห็นงูใหญ่ห้าหัวขึ้นมาจากบ่อน้ำนะครับบ่าวเฒ่าตีเป็นเก้าห้าศูนย์นะครับอ่าเมื่อนี้จะเน้นให้ชุดชุดที่บ่าวเฒ่าเน้นนะครับ เดี๋ยวมือแรงนะครับ จะมาเอาลอตเตอรี่กับเจลอตเตอรี่กับน้องทรายนะครับเนาะเลขอ่าลอตเตอรี่มาจากเมืองเลย ก็จะสั่งน้ำสองแผงครับผมครับชุดเน้นนะครับบ่าวเฒ่าเน้นให้เลยบ่าวเฒ่าเน้นตัวนี้ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์กับห้าเก้านะครับ แล้วก็เจ็ดห้ากับหกห้านะครับเจ็ดห้าคืองูใหญ่ห้าหัวนะครับ งูเป็นเจ็ดนะครับหาหัวกับเจ็ดหาพี่น้อง ตีงูเป็นหกเป็นเจ็ดกับหกครับนี่ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะย้ำตัวเลขให้นำพอดีนะครับ มาทายรับของให้เบื้องน้ำท่านผู้ชมครับสาธุบุญครับเจใจครับผมครับพอกันคลิปหน้าแอดมินบัตรสวัสดีครับ